รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
12 สิงหาคมอุดมสมัย พระแม่ไทยเฉลิมพระชนดลดิถี ขอเดชะเทพดาในทาตรี ประกาศสุนทรีร้อยถ้อยพระพร ขอจงทรงพระเจริญเนิ่นนานยิ่ง สรรพสิ่งเกษมสุขสโมสร บารมีพระปกเกล้าเหล่านิกร เคียงหทัยพระภูธรนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และบริษัทโพลิพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
น้องพาอะไร เธอเลิกยุ่งวุ่นวายกับพี่ชายฉันสักทีเถอะนะ เธอรู้ตัวไว้ด้วยว่าพี่ชายฉันเนี่ยไม่คู่ควรอย่างเธอ
ประทานโทษมาฝากท้องเหรอคะ ฮะ นี่
นี่
ยายปิ่นปัก แกไปบอกพี่ชายของแกนะว่าอย่ามายุ่งกับฉันจำเอาไว้
ใครกันแน่ที่ไปยั่วพี่ชายของฉันน่ะให้เกิดอารมณ์แบบนี้
อ๋อตบเหรอ
เอ้า ไม่ตบเหรอ
อ๋อ
อะไรกันเดี๋ยวนี้
เอายังไงเขาจะยังไงกับฉัน
ทะเลาะอะไรกันเขาให้มาทำงานแล้วมายืนเอาชุดใครที่ไหนอะไรมาใส่
จะเป็นใครอ่ะ
คุณหญิงแย่
คุณหญิงแย้
คุณหญิงแย่ไง
ลมพัดตึ้ง
คุณหญิ งแย่เจ้าของบ้านแห่งนี้พวกเธอมาทำอะไรกัน
เอาเหรอ
นี่ในมั่นขับรถมา
ใช่
ในเรื่องเขามีไหม
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันเธอเป็นใคร
ไม่มี
หนูคือ
เขาเป็นใคร
พาลัย
เกิดจะได้ชื่อไม่ออกแล้วสิ
พาลัย
ปลาอะไรแล้วก็ดูล่ะ
ใช่
หนูปิ่นปากค่ะ
ปินปาก
ใช่
กินยาหรือยังลูก <laughs> ขนตาทำไมขึ้นถึงด้านล่าง ทำไมขนตาขึ้นถึงด้านล่าง
ทำไมมีแต่คนชอบว่าปิ่นปากแบบนี้
ทำไมล่ะ
นี่
ปิ่นปากไม่เข้าใจ
นี่แต่งหน้าด้วยรองเท้าแตะใช่ไหม
ดูสิ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห บอสถอดเกงยีนอ่ะ โอ้โห โอ้เล่นเห็นหมดเลย
ทำไมไม่ใส่อะไรด้านในล่ะ
โอ้โห
ทำไมไม่ใส่อะไรข้างในล่ะ
ก็เขาบอกให้ถอดเกงยีนแต่มันไม่เหมือน
นี่ไงเห็นไหมล่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรรั่ว
อะไรอะ
ไอ้แจ็คผมรั่วแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ
น้ำตาเทียม
อะไรลูกมา
น้ำตาเทียม
น้ำตาเทียนเมื่อกี้
ว่าน้ำตาเทียมเลยเป็นหลอดอย่างนี้
เดี๋ยวน้ำตาเทียมมาทำไมอ่ะ
ปิดปากชอบร้องไห้ไง
อ๋อ
แล้วไม่มีที่ใส่ไว้ในกระเป๋าอะไรอย่างงี้ไม่มี
เอาแล้วเก็บไว้ในไหนอ่ะ
เก็บไว้ในเกงใน
อยาก
แน่อยากแสดงเก่งนี่ต้องเจอนักแสดงตัวจริงเข้ามาเดี๋ยวให้เขามาสอน
เจอนักแสดง ค่ะ
จริงดิ
เชิญเลยครับเชิญเลยมาลูก
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
นี่ปิ่นปักตัวจริง
ปิ่นปาก
ปิ่นปักตัวจริงของแท้พาอะไรของแท้นี่มันพาละปักกิ่ง
และพาลายตัวจริง
ปักกิ่ง
หมานี่แหละ
มาเหรอครับ
ใช่หมานี่แหละ
ในเรื่องนี้ร้องไห้เยอะมากใช่ไหมใช่ไหม
ร้องไห้ต้องนี่ไง
ดูเลย เชื่อเฉือนบทกันสนุกมากเลยแต่บางครั้งนี่ร้องไห้ไม่ได้ก็ต้องใช้น้ำตาเทียมมาแจ็คก็น้ำตาเทียมหยอดพี่
รถเมล์ จริงเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
โอ้เนี่ยเอาไหม 3
วัดอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ไม่เป็นไรหนูเกรงใจมากเลย
นิ้วเนี้ย
ร้องได้เปล่า
อ่ะ ร้องได้เลย
ร้องไม่ได้บอกนะ
โอ้โหน่ากลัวอย่าไม่ต้องถกขึ้นมาไม่ต้องถกขึ้นมา
ร้องเลยนะ อะไรโอ้โหเอาเงี้ยเดี๋ยวหนอนก่อน
เดี๋ยววันนี้สอนเด็กหมาหน่อยได้ไหมสอนเด็กหมาเนี่ยนะหนูไป
ได้
สอน
ต้องไปยืนฝั่งนู้นใช่ปะต้องไปยืนฝั่งนี้
ได้ค่ะป๋า
ปิ่นปักไปสอนปักกิ่งเฮ้ยนี่ต้องสอนเต้นเลยนะอยากเต้นอยากเล่น
นี่ปิ่นปาก
อยากเต้นแบบเซ็กซี่อะค่ะคือแบบว่าคือเกิดมาไม่เคยเต้นเซ็กซี่ไม่เคยตลก บ้างอะสอนได้ไหมคะ
เหรอ
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้ามีลูกหลานนะครับให้นอน
เหรอ
น้ำตาไหล
ก่อนนะครับช่วงนี้เพราะเดี๋ยวลูกจะติดเชื้อ อย่างนี้เฮ้ยเต้นเซ็กซี่
เต้นเซ็กซี่นี่ต้องถามน้องคนนี้
ในเรื่องไง
น้องแซมมี่
ในเรื่องต้องเต้นเซ็กซี่
ในเรื่องเซ็กซี่มาก
อ่
อ่ะมี VTR
เอาดู
ภาพมาให้ดูกันค่ะ โอ้ยนี่
นี่เหรอ
นี่เหรอแซมมี่เหรอ
ใช่นี่ไง นี่ไง
อ๋อเราไปไหนกัน อ๋อเรา เซ็กซี่มากเลยอ่ะ
ต้องฝึกไหม
ยากมาก
เจมี่ต้องฝึกไหม
มีไปฝึกค่ะ ก็จะมีครูมาสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีหนึ่งวันที่แบบที่ไปซ้อมเต้นโดยเฉพาะ
อันท่าไหนที่ว่าเรารู้สึกว่าโอ้โหมันยากเหลือเกินเรา
ก็ยากทั้งหมดนะคะ จริงๆแล้วมันใช้อารมณ์อ่ะ แล้วอะไรที่มันเซ็กซี่
เราไม่มีอารมณ์ใช่ไหม
ใช่
อารมณ์อะไรคะ
ความเซ็กซี่ไงความเซ็กซี่ไงมันต้องใช้อารมณ์ไง
เป็น feeling
มันเป็น feeling ใช่ไหม
ใช่ยาก
มัน
ไกลตัวค่ะ
เหรอ ขอชาติโชว์เต้นให้ด้วยได้ไหม
อยากเห็นนะ
รุ่นสาวเหรอ
ต้องมีคนเป็นสาวก่อน
ผม
เอ้ย เดี๋ยวแล้วคนที่ชื่อนาวอ่ะ
กลับบ้านไปแล้ว ไม่นี่เป็นในเรื่องคนละเรื่อง
นี่สองหนุ่มพอดีไงสองหนุ่มพอดีไง
ก็นี่ไง
นี่เกาะพี่เขาเนี่ย
ตายแล้ว
ไหวเปล่าวะ
เขินแล้วเนี่ย
เอานะ ไป ต้องยังไง โอเคแค่นี้ก่อนนะท่าแรก เอาตัวข้างหลังแล้วไถไป มา
ผู้ชายบ้าบอ
ดูเขาเต้นอยู่เขามี
เขาเต้นข้างๆแจ็คเมื่อกี้ไปข้าง
เดี๋ยว
แจ็ค
ไอ้มันสั่งเสียเลยอะ
พี่บอล
ขา
นี่จริงๆแล้วดูเมื่อกี้น้องแซมมี่เต้นเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่ามี step ในการเต้นของตัวเองครับ
สอนน้องเขา
มา
ท่าเต้นเอาท่าที่กำลังฮิตเพราะพี่เขาเต้นเก่งมาก
ๆหนูเต้นตาม
เฮ้ย
โอ้โห ตายแล้ว จริงๆเหรอ
เฮีย
น้องเขาได้ทุกท่าเลยนะ
เฮียมาอีกแล้วเหรอ เมื่อวานทีไอ้เฮียมาอ่ะหนูกำลังเต้นอย่างเงี้ยเฮียอันหลังก็ติ๊กมายิงหนู เฮียซนน่ะ
เฮียจิ้งจกเฮียจะยิงจิ้งจก
แต่ว่ามีเด็กใหม่มาเต้นนะวันนี้เฮีย
เอาละไหน
ชื่อน้องรถเมย์ค่ะ ชื่อน้องรถเมย์มาใหม่
เอาเลยเต็มที่
มายังไงหนูเนี่ย
เชิญค่ะ
เต้นอะไรคะปิ่นปักไม่ได้เต้น
เต้นแบบเมื่อกี้ค่ะ
เอาเมื่อกี้
ไอ้น้องคนนี้มีคณะอยู่เนี่ยมีคณะอยู่เนี่ยน้องคนนี้
ทำไมให้เฮีย
จะเป็นชอบสิงโตได้
เอาล่ะเอาล่ะ
โอเคนะอันนี้เรื่องเขาต้องมีเต้นมีอะไร
เนี่ยเป็นของน้องแซมมี่
สองบุคลิกใช่ไหมสองบุคลิกคนละแบบเลย
เรื่องร้องไห้เดี๋ยวต้องให้คนนี้เขา
อะไร
ต้องให้น้องรถเมย์ในเรื่องนี้เนี่ยโหเข้มข้นมากร้องไห้เก่งมากเรามีภาพมาให้ดูเหมือนกันค่ะ
จะให้ปิ่นนอนนิ่งๆอยู่ได้ยังไงคะ ในเมื่อใจปิ่นมันร้อนเหลือเกิน เขาบอกให้ปิ่นทำใจถ้าเกิดว่าเขาจะไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นบ้าง คือ ปิ่นไม่คิดเลยว่าปิ่นจะได้ยินคำพูดนี้ออกจากปากผู้ชายที่ปิ่นเลือกเป็นสามี แต่ตอนนี้คุณมีปิ่น ต่อให้เขามาแก้ผ้าต่อหน้าคุณน่ะคุณก็ควรจะปฏิเสธ
ถ้าปฏิเสธไป ผมก็เสียเหลี่ยมแย่สิ
เสียอะไรนะ
เสียเหลี่ยม โอ้ผู้หญิงแก้ผ้าต่อหน้าเขาเสียเหลี่ยม
ปิ่นไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดที่เห็นแก่ตัวแบบนี้จากปากผู้ชายที่ปิ่นเลือกเป็นสามี
เต็มที่
เอาร้องไห้แล้วว่าไม่
เป็นอะไรอะ เป็นอะไรเหรอ ฮะ
ปิ่นปักไง
ปิ่นปัก
จะปิ่นปักเวลาเล่นเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา ร้องไปเล่น
ร้องด้วย
อ้าว
แล้วยังไงต่อ จริงหรือเปล่า ที่เธอพูดมาก็มีเหตุผล จริงหรือเปล่าเนี่ย
ยังไง
อะไรพูดอะไรเนี่ย บ้าหรือเปล่า
แล้วเมย์เล่นเป็นไงยากไหม
ยากมากคือมันร้องทั้งวันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาเล่นน่ะมันต้องมีเว้นฉากที่แบบสลับให้เราได้พักหายใจบ้างอะไรแบบนี้เพราะว่ามันร้องทั้งวันจริงๆ
เห็นบอกมีไปเล่นเส้นเนี่ยคนวางฉากด้วยไม่ใช่เหรอบอกว่า
ไม่ได้เล่นเส้นคุยกันเฉย
อ้าวนี่ไม่มีไปบอกเขาบอกน้องคะ ร้องไห้หยุดบ้างก็ได้นะ เอาเป็นฉากฮาๆพี่บ้าง
ๆไม่มีฉากให้ฮาเลยค่ะ
นี่ไงไม่มีฉากให้ฮา
ไม่มีให้ฮา
ชีวิตผู้หญิงรันทดไงสามีไปมีคนอื่น
นี่ โอ้โห
อยากร้องไห้เก่งแบบนี้บ้างจัง
เอาไหมล่ะให้พี่รถเมย์สอน
อยาก ลุกอะอยากลุกแบบน่าสงสารเศร้า
มีเทคนิค
ส่งอารมณ์แบบต้องมีคนส่งอารมณ์มาให้อ่ะ
การร้องไห้ไม่ยากมีเทคนิคนึกเลย
นึกว่าอะไร
นึกลองนึก
อ่ะพี่ส่งอารมณ์ผม
แมวตาย แมวที่เรารักตายหมาตายนึกหมาตายนึกให้ดี
หมาตาย
เห็นไหมน้องเราตายน้องเราตายเสียใจ พี่เราตาย ตาย
เดี๋ยว
ไปแล้ว
ไอ้แจ๊คที่ฝา กูอารมณ์มันร้องยากอ่ะมันต้องใช้น้ำตาเทียนอ่ะ
ไม่น้ำตาเทียม
น้ำตาเทียนอะไรอ่ะ
เอาไหมล่ะแจ๊คอาจจะร้องได้ แจ๊คเมื่อกี้แจ๊คใส่ไว้ตรงนั้น
เนี่ยยังไงสมมติตาน้ำตาเทียม มันมีกระเป๋าไหมมันไม่มีเลยเนี่ยป๋าแล้ว
ไม่ ปกติเขาก็ยัดไว้ที่เสื้อไง
เสื้อไง
เก็บไว้ใต้นมจะหลังซ่อนให้ดีๆซ่อนไว้ใต้นมเรามีที่เก็บไว้ใต้นมอ่ะ
ให้เลยนะเก็บไว้ไหนนะ แล้วเปิดอย่างเงี้ยเหรอ ใช้อะไรคิดอีกแล้ว
ไหนเปิดยังไงนะ
เอาเก็บไว้ใต้นมเราล้วงได้ไหมมือติด
ไม่ได้
ก็ต้องเปิดอย่างนี้ไง แล้วมันก็อายเขาอีกมีนิดเดียว
โอ้โหตรงนี้
อ่ะนี่จริงๆก็คือต้องขอขอบคุณนักแสดงเรื่องนี้นะคะ จริงๆก็คือว่าเวลาละครออกไปแล้วเนี่ยคนดูก็ชื่นชอบเยอะมาก
ดราม่า
ดราม่ามาก เอาเดี๋ยวช่วงหน้าอย่างนี้ดีกว่ากลับมาพูดคุยกับนักแสดงทั้ง4คนเกี่ยวกับละครเรื่องนี้นะคะ
นี่คู่กันไหม
คู่กันคู่กันเขายืนคู่กันอยู่แล้วสักครู่หนึ่งค่ะ รถเมตีบทแตกจน เกลียดเลยอ่ะ อาเคียนอย่างนี้จริง
ๆร้องไม่หยุดเลยลูกพี่ชูหนูว่าเป็นอะไรไม่รู้อยู่อย่างเงี้ยใช่
เครียดเพราะว่าสมองเนี่ยอันนี้มันเป็นอาการแบบเคยเป็น
ไม่เพราะพี่อ้อมเขาเล่นพวกดราม่าเยอะไง
เปล่าไม่ใช่ทะเลาะกับแฟน
อ๋อ
นี่ผมเห็นคุยโทรศัพท์
นั่นไง
ไม่รู้คุยกับใคร
คุยกับใคร
ผมไม่รู้นะผมไม่รู้
คุยกับพ่อคุยกับผู้จัดการคุยกับพี่
ตัวเอง
ไม่มี
เข้าโรงพยาบาลนะ
ใครพี่นิวเหรอพี่นิวเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
เข้าโรงพยาบาลแต่ไม่เป็นไร มีคนไปเยี่ยม นี่ ก็ได้เลยเอาก็ได้ นี่ วับบ้าง เป็นไง
หมุนรอบโอ้โห
กี่รอบคะ5 รอบ
หมุน10 รอบแล้วก็ชู
ทางนี้ ทางนี้
ชื่ออะไรจ๊ะ แหมเงียบไม่บอกด้วย สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
วันวานยังหวานอยู่